สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการออกแบบนะคะ ในวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ประยุกต์นะคะสำหรับนักเรียนสายคอมม สี่ทับสิบสอง นะคะ จากงานแรกที่เรา ได้เรียนเรื่องของการทำตู้แล้วนะคะ ทีนี้มาดูงานที่สองนะคะ คุณครูจะสอนการทำผนังบ้านนะคะ ทีนี้เผอิญว่า เครื่องมือเรายังโชว์ไม่ครบนะคะ นักเรียนต้องมาที่ View Toolbar แล้วก็ ติ๊กที่คำว่า Large Toolset นะคะ ตัว L นะคะ จะมีเครื่องมือด้านซ้ายขึ้นมานะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่า Standard Standard คือมาตรฐานนะคะ ก็จะมีพวกปุ่ม Save พวกปุ่ม Copy ไปหน้าย้อนกลับนะคะ อ่ะทีนี้ เรามาดูนะคะ อ่ะเริ่มต้นเลยนะคะ เราจะเอาสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เอามาทำพื้นก่อน นะคะ แล้วเราก็จะยืดนะคะใช้ปุ่มยืดยืดขึ้นนะคะให้พื้นมันมีความหนาขึ้นนิดนึงนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะ จะใช้ปุ่ม Copy ขอบ นะคะ คลิกหนึ่งครั้งข้างนอกหนึ่งครั้งคลิกข้างในหนึ่งครั้ง นะคะ ทีนี้คุณครูจะขอให้ด้านหนึ่งนะคะมัน ทะลุนะคะ อ่ะคุณครูใช้ดินสอนะคะขีดต่อมาแล้วใช้ยางลบลบเส้นตรงนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ครูจะใช้ปุ่มยืดนะคะ ยืดขึ้นมานะคะ โดยที่ใช้ตัวคนเนี้ย ในการเทียบสัดส่วนว่าบ้านมันจะมีขนาดสูงประมาณเท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะ อ๋อ งานของใครที่มัน ใหญ่หรือกว้างเกินไปนักเรียนสามารถที่จะเนี่ยค่ะยืด หดตรงนี้ได้นะคะ ย้อนกลับนิดนึง เดี๋ยวย้อนกลับก่อน อ่ะ นะคะ สามารถที่จะยืดเพื่อปรับขนาดใหม่ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำหน้าต่างนะคะ ใช้สี่เหลี่ยมนะคะ ใช้สี่เหลี่ยมทำช่องหน้าต่าง นะคะ อ่ะถ้าตำแหน่งไม่เหมาะสมใช้ปุ่มย้ายย้ายได้นะคะ ทีนี้หน้าต่างบ้านเรามีหลายบานเนาะแต่ละบานต้องมีขนาดเท่ากัน เราจึงจะใช้วิธีการ Copy นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณครูสอนใช้ Copy ใช้ปุ่มด้านบนนะคะ Copy แล้วก็วาง ต่อไปครูจะสอนใช้ปุ่ม Copy ด้วยการกดปุ่มย้ายนะคะ ย้ายแล้วก็เพิ่มไปด้วยด้วยการกด Ctrl หนึ่งครั้ง ให้มีเครื่องหมายบวกเล็กๆมุมขวาล่างเห็นไหมคะเนี่ยในเมาส์คุณครูนะคะ เครื่องหมายบวกเล็กๆ ย้ายและบวกหมายถึงย้ายและเพิ่มไปด้วย อ่าเราก็ดึงออกมานะคะ สังเกตมันจะมีเส้นประสีเขียว เส้นประสีเขียวคือมันจะตรงกับตำแหน่งเดิมนะคะ ลักษณะนี้นะคะ อ่า ทีนี้คุณครูก็จะย้ายมาไว้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ เวลาย้ายก็กด Ctrl หนึ่งครั้ง ให้มีเครื่องหมายบวกเล็กๆ แล้วก็ดึงออกมานะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ Ctrl อีกนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็จะได้หน้าต่างแล้ว เดี๋ยวฝั่งหนึ่งจะเปิดจะไม่มีหน้าต่างนะคะ เดี๋ยวครูทำหน้าต่างแบบใหม่ให้มันแตกต่างกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ หน้าต่างอีกบานหนึ่งนะคะ Copy ไว้ข้างบน อ่ะ เสมือนกับว่าเราจะไปซื้อหน้าต่างมาใส่ แล้วเราจะเจาะรูหน้าต่างให้อยู่ติดผนังนะคะ ววิธีการเจาะรูนะคะ วิธีการเจาะรูคือการใช้ปุ่มยืดนี่แหละนะคะ ปุ่มยืด แต่เราไม่ใช่ยืดออกมานะคะ เราจะดันไปให้มันชนกับขอบอีกฝั่งหนึ่งพอดีฟึบนี่ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดันไปพรึบเนี่ยค่ะ ทุกบานเลยนะคะพรึบพรึบเวลาดันให้ให้แบบ ให้แบบชี้ชี้ขึ้นนะคะ อ่ะ เจาะรูลักษณะนี้แล้วนะคะ อ่ะจากนั้นนะคะ หน้าต่างที่เรา Copy ออกมา ที่เรา Copy ออกมาเพราะว่าเราจะได้ให้มันมีขนาดที่เท่ากับหน้าต่างที่เราเจาะรูนะคะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาทำหน้าต่างในสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยการ Copy ขอบ แบบนี้นะคะ อ่านักเรียนจะยืดให้มันหนาขึ้นก็ได้ค่ะ ขอบมีความหนาอ้อคุณครูเคยบอกเนาะว่าต้องเทสีก่อนนะคะ เทสีก่อนยืดนะคะ คุณครูจะใช้สีใช้ปุ่มถังสีนะคะ แล้วก็เลือกสีขอบ คุณครูจะเอาเป็นสีไม้แล้วกันนะคะ เทสีก่อน แล้วค่อยยืดนะคะ เนี่ยมันก็จะได้สีข้างในด้วยนะคะ อ่าทีนี้ ข้างในนี้นะคะ หน้าต่างเราก็จะใช้เส้นนะคะ ใช้เส้นมาขีดคั่น แล้วก็ใช้แบบปี้ขอบนะคะ คล้ายๆกับตอนที่เราทำตู้นะคะ Copy ขอบ ใช้เส้น กับใช้การ Copy ขอบ อ่า ถ้าใครต้องการทำแบบหลายๆล็อกเนาะ ก็จำได้ไหมคะ การแบ่งเส้นนี้ให้มันมีหลายๆล็อก ก็คือ divide นะคะ divide อ่า คุณครูเป็นสามล็อกแล้วกัน คลิกขวาและ divide นะคะ อ่า ทีนี้สังเกตจุดที่มันเป็นเส้นขั้นเดิมมันจะเป็นมันจะเป็นจุดสีเขียวนะคะ ครูก็จะลากเลยนะคะ จุดสีเขียว ก็จะลากเลยค่ะ ถ้าเราต้องทำกึ่งกลางนะคะ เราก็จุดสีฟ้านะคะ มันจะบอกเป็นจุดกึ่งกลางนะคะ ครูจะใช้ยางลบนะคะ ลบส่วนเกินออกไป นี่ค่ะ มันก็จะได้บานกระจกแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการทำให้มันโค้งนิดนึง ใช้เส้นโค้งนะคะ เส้นโค้งคือปุ่ม two point arc นะคะ ครูจะใช้ถนัดใช้อันนี้มากกว่านะคะ เวลาใช้อ่ะ มันจะคลิกจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ อ่าใหม่นะคะ คลิกจุดเริ่มต้น คลิกจุดสิ้นสุด แล้วก็ดึงขึ้น คลิกจุดเริ่มต้น แล้วคลิกจุดสิ้นสุด แล้วก็ดึงขึ้นตรงกลางนะคะ จุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุด แล้วก็ดึงมาตรงกลาง ให้มันมีความโค้งนะคะ แล้วท่านครูจะลบขอบออกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า นี่ หน้าต่างของเราก็จะมีความโค้งมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ copy ขอบ ใช้ปุ่ม copy ขอบนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่เอฟเฟกต์เสียงนะคะ ไม่เท่ากัน จริงๆมันจะมีตัวเลขบอก อ่ะ คุณครู copy ขอบทุกจุดแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ครูก็จะเทสีนะคะ เทสี ขอบในด้วยนะคะ พยายามเล่นแบบสีตัดตัดกันนะคะ แล้วก็จะมีกระจกนะคะ glass ใส่กระจกให้กับหน้าต่างนะคะ เพิ่มความใส อ่ะ อ๋อนักเรียน ถ้าเราลืมสีนะคะ เราใช้เนี่ยค่ะ เข็มฉีดยา ครูจะดูดสีตรงนี้นะคะ ดูดสีนะ มันก็จะจำสีนี้ได้นะคะ แล้วก็จะเอาไปเทนะคะ ในสีที่ต้องเหมือนกันนะคะ จุดที่เป็นสีเดียวกันนะคะ อ่ะ หน้าต่างบานที่หนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ต้องการยืดนะคะ ยืดยืด ใครที่ต้องการยืดนะคะ ก็ใช้วิธีการยืดได้ ดูซิแหว่งไหม แหว่งนะคะ ยืดโดยที่ไม่แหว่งนะคะ นักเรียนสังเกตดูเนาะว่ายังไงแหว่งนะ ดูนะ คุณครูยืดฝั่งนี้ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ฝั่งนี้มันเป็นรูนะคะ แบกกลับไปคืน อ่า ยืดโดยที่ไม่แหว่งนะคะ ด้วยการกด Control Control ก็คือมันจะเพิ่มนะคะ เนี่ย มุมขวาบนมันจะมี มันจะมีเครื่องหมายบวกนะคะ ก็จะยืดไปนะคะ จริงๆต้องยืดทุกจุดเลยนะคะ Control แล้วก็ยืดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขอยืดขอแค่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนยืดทั้งทุกจุดเลยนะคะ อย่าให้มันแหว่งนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะย้ายไปไว้ใส่หน้าต่างของมัน แต่ว่าเราจะต้อง make component ก่อน make component คือการรวมกลุ่มนะคะ ตอนนี้คือ คือมันจะ มันจะรวม ถ้าเราย้ายตอนนี้เลย มันจะรวมกับผนังนะคะ เราถึงต้องคลุมแล้วก็กดปุ่มที่สองเพื่อ make component make component คือการใส่กรอบนะคะ กด make component แล้วก็ create นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีกรอบนะคะ ก็จะมีกรอบ เวลาไปรวมกับอันไหน มันก็จะแยกชิ้นกันนะคะ แต่ถ้าเราจะแก้ไขนะคะ เราต้องเข้ามาข้างใน ออกมาก็คือคลิกข้างนอกนะคะ ถ้าจะเข้าไปแก้ไขคือดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน มันก็จะเข้ามาในกรอบนะคะ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ก็วางนะคะ วางหน้าต่างมันจะได้หน้าต่างที่มีขนาดที่เหมือนกันเลยนะคะ อ่านักเรียนคะ component ที่สร้างขึ้นเนี้ย ถ้าถ้าเราแบบหาไม่เจอเนาะ ถ้าเราหาไม่เจอนะคะ มันจะไปอยู่ในเนี่ยค่ะ component ดึงขึ้นก่อน นี่ค่ะ หน้าต่าง สิ่งที่เราทำเป็น component นะคะ มันก็จะไปอยู่ในนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะที่จะกลับด้านนะคะ เราก็ต้องมองข้างบนก่อน มองข้างบนก่อนแล้วเราก็ใช้ปุ่มหมุนนะคะ ปุ่มหมุนจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ปรึ๊บกลับมา ย้ายมานะคะ อ่า นี่ได้หน้าต่างแล้วนะคะ ไปขยับให้มันแบบเข้ากันนะคะ ค่ะ copy มาอีกฝั่งนึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า ก็จะได้หน้าต่างแล้วนะคะ เรื่องที่สอนใหม่วันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการ copy เรื่องของการทำ component นะคะ ส่วนเรื่องการทำหน้าต่าง การตีกรอบ การใส่เส้น copy ขอบ ทำโค้งนะคะ นักเรียนน่าจะได้เรียนมาแล้วในเรื่องของการทำ อ่า การทำตู้นะคะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในห้องเรียนในภาคของการเรียนปฏิบัตินะคะ เราจะทำเยอะกว่านี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ